สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่าน นี่เลยค่ะ อันนี้จะเป็นออเดอร์จัดส่งวันนี้นะคะ ยาวเหยียดเลย รอรับสินค้ากันได้เลยนะคะ วันนี้จะเป็นออเดอร์รอบส่งสินค้า ตัวท็อป สิบหก แรงดึงรุ่นนี้นะคะ นี่เลย จะเป็นรอบส่งอ่าตัวปืนตัวท็อป สิบหก แรงดึงรุ่นนี้เลยนะคะ รอรับสินค้ากันได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับอายอดคำสั่งซื้อทุกๆท่านเลยนะคะ นี่เลย ทางเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะโทรมาได้เลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง แปด สอง ห้า หก แปด ค่ะ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สอง แปด สอง ห้า หก แปด นะคะ อ๋อ กรรไกรหายไปไหน กรรไกรหาย
อะไร
อยู่ไหน
น่ะ โทรมาจะไปของน้องเลย
อันนี้จะเป็นออเดอร์ของ Shopee มีของ Shopee ด้วยนะคะ
จะนั่งหอนภาพซื่อเลย ถ้ากับไม่วัดเข้ามา
ลูกค้าที่ สั่งไปเมื่อวานนะคะ รอบส่งวันนี้นะคะ แล้วก็ ลูกค้าที่สั่งไปเมื่อวันวันเสาร์วันเสาร์ที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ รอบจัดส่งก็วันนี้เหมือนกันนะคะ ทางเราเน้นเป็นบริการเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้านะคะ ไม่ต้องโอนค่ะ รอจ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยค่ะ ที่แพ็คไว้วันนี้น่าจะไม่พอนะคะ น่าจะได้แพ็คเพิ่ม เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ ตัวท็อป สิบหก แรงดึง ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ยังอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้คือหมดแล้วหมดเลยค่ะ อ่ารอบนี้จะมาเป็นสีทองนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจสั่งซื้อก็ติดต่อออกมาได้เลยนะคะ นี่ค่ะ รอบนี้จะมาเป็นสีทองนะคะ รอรับสินค้ากันได้แล้วค่ะทุกคน บ๊าย